ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับปากท้องค่ะ ซึ่งมีกระแสข่าวในเรื่องของการปรับราคาน้ำมันพืชนะคะทำให้ห้างค้าปลีกในอุดรธานี ต้องขอความร่วมมือประชาชน ซื้อได้ไม่เกิน สอง ขวดต่อครอบครัวค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีมีกระแสข่าวว่าผู้ผลิตน้ำมันปาล์มปรับขึ้นราคาจำหน่ายนะคะ กระทรวงพาณิชย์ได้เข้าไปดูแล เพื่อไม่ให้ผู้บริโภคต้องบริโภคน้ำมันปาล์มในราคาแพงเกินไป โดยวางแนวทางแก้ไขปัญหาระยะสั้นคือ ขอความร่วมมือผู้ประกอบการงดส่งออกน้ำมันปาล์มดิบ เพื่อไม่ให้สต็อกลดลง และก็ราคาส่งออกต่ำกว่าราคาในประเทศรวมถึงขอความร่วมมือโรงงานน้ำมันพืช ห้างค้าปลีก ช่วยตรึงราคาน้ำมันพืชบรรจุขวดไม่เกิน ห้าสิบ บาทต่อขวดลิตรค่ะ พร้อมร่วมมือกับห้างค้าปลีกค้าส่ง ห้างท้องถิ่นทั่วประเทศ จัดทำโปรโมชั่นเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน และช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน รวมไปถึงในส่วนของผู้บริโภคต่างๆนะคะ ล่าสุดทีมงานลงพื้นที่ไปยังห้างเซฟมาร์ทจังหวัดอุดรธานี พบกับคุณกันตพงศ์นะคะ สุรวรรณวิจิตรผู้บริหารห้างเซฟมาร์ทจังหวัดอุดรธานี ซึ่งได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตอนนี้บริษัทผู้จัดหาน้ำมันพืช ได้แจ้งมายังห้างว่ามีการปรับราคาน้ำมันพืช ส่วนตัวมองว่าที่ขึ้นราคาเพราะว่าภัยแล้งและก็โรคทางพืช จึงทำให้ต้นทุนที่ใช้ผลิตปรับตัวขึ้นรวมไปถึงนะคะในส่วนของห้างเซฟมาร์ทเองตอนนี้ก็ได้ติดป้ายขอความร่วมมือประชาชนที่มาซื้อน้ำมันพืชให้ครอบครัวละสองขวดเท่านั้นค่ะ แต่การที่น้ำมันพืชขึ้นราคา ตนมองว่า เป็นผลดีสำหรับเกษตรกร ทำให้เกษตรกรสามารถจำหน่ายผลผลิตได้ในราคาที่ดีขึ้น ส่วนผลเสียก็คือผู้จัดหานะคะห้างท้องถิ่น ร้านค้ารวมไปถึงผู้บริโภคต้องซื้อน้ำมันพืชในราคาที่สูงขึ้นค่ะ
จากท่านรัฐมนตรีนะครับ ทางท่านรองอธิบดีก็ได้ประสานมาที่ห้างท้องถิ่นนะครับ ขอให้ตรึงราคาน้ำมันไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าณสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ก็มีการพุ่งขึ้นนะครับของต้นทุนของราคาน้ำมันปาล์มนะครับ ก็ตอนแรกท่านก็บอกว่าให้ตรึงราคาที่ค้าปลีกไม่เกินขวดละ ห้าสิบ บาทนะครับ แต่เนื่องจากในตอนนี้ก็คือบริษัทซัพพลายเออร์ต่างๆ ก็มีการจำหน่ายในการที่จะแจ้งมาแล้วว่าจะขึ้นราคามากกว่าขวดละ ห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้เราในฐานะห้างค้าปลีกค้าส่งก็อยากฝากไปถึงกับบริษัทผู้ผลิต แล้วก็ผู้จัดจำหน่ายตัวน้ำมันปาล์มนะครับ ให้ช่วยควบคุมราคาของน้ำมันปาล์ม ในเป็นราคาทุนที่ให้กับห้างท้องถิ่นสามารถจำหน่ายให้ผู้บริโภคได้ในราคาที่รัฐบาลกำหนดครับ
อือฮึสาเหตุที่น้ำมันปาล์มขึ้นราคานั้นเป็นเพราะอะไร
ตรงนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นสาเหตุของภัยแล้งนะครับ แล้วก็โรคทางพืชนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆตรงนี้นะครับ มันก็ไม่สามารถควบคุมได้ แล้วก็ทางกรมการค้าภายในก็ได้แจ้งมาแล้วว่าทางนั้นก็คือแจ้งให้กับ ทาง ผู้ผลิตแล้วก็ ผู้จัดจำหน่ายไม่ให้ส่งออกสินค้าในช่วงนี้ เพื่อให้มีปริมาณเพียงพออยู่ภายในประเทศนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มีการจำกัดการซื้อของลูกค้าที่มาซื้อที่ห้างท้องถิ่น ไม่เกินครอบครัวละสองขวดด้วย เพราะว่าเรียนตรงๆว่าช่วงนี้ก็คือมีช่วงที่มีวงเงินเข้าในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็